สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับวันนี้ มาเปลี่ยนฟันให้ เจ้าสองแสนครับนี่ ซื้อมาใหม่ครับ กำลังถอดครับนี่ ไม่ทำความสะอาดเหงือกเลยครับ ขูดดินเอาครับนี่ ความสะอาด แล้วค่อยใส่ตัวใหม่ครับนี่เอาเศษดินอะไรออก ฟันเก่าครับ ฟัน modify ทนใช้ครับนี่ มีเวลาไปซื้อ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับนี่ เล่มละห้าร้อยห้าสิบบาทครับผม ไม่รู้ใช้ดีหรือเปล่าครับนี่ไม่เคยใช้ รุ่นนี้เคยใช้แต่รุ่นธรรมดา รุ่นขุดดิน รุ่นนี้ยังไม่เคยใช้ครับฟันอันนี้
ไม่ไม่เคยใช้ครับ
โอเคไหม ตีตีข้างของเริ่มตีข้าง ตีไม่ไล่ เออจงเออโอเคไหม
แม่นบ่ ยังคือเคยจะกระดาษในร่างกรม
เห็นฮะ เห็นว่าอย่างนี้นะ
นั่นอะไรอยู่ ฮะ
อย่างนี้นะ
แม่น
อ่า
ยังเคยดัดแต่นี่กรม
อ่าตามมือ อ่า
เนี่ยเอาไปจากอันนี้ เนี่ย
ได้เลย
เอา
ทำความสะอาดให้ลูก พอประมาณนั้น
ได้แล้วก็ต้องดูไม่เข้า
เน้นใช้งานครับนี่ แจ้งกรอ ได้ฟันใหม่ครับนี่ขุดกระจายครับนี่
ใจ
เห็นนี่ เอาจนทะลุนรกครับ
งัดอะไรครับทีนี้ครับงัดเลยครับ แต่ยังงัดเหงือกคอยหักก็แล้วกัน
แล้วนี่ถอดเสื้อใส่เลยครับ ให้เขารู้ว่าเป็นช่างครับนี่ ให้ถอดเสื้อเขาไม่รู้ครับเป็นช่าง
จากศาสนาเนาะครับเนาะ
เกียร์ดั้งเดิมเลยครับนี่ เกียร์เดิมเลย มีรอยแตกครับนี่ ตรงหูครับนี่ไม่รู้เป็นงัดอะไรมา สลักนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมครับ นี่น่าจะเดือนหนึ่งอาจเจอจาระบีที่หนึ่งครับ
มันก็พูดไป
ไม่มีจาระบีเลยครับนี่ แห้งกิ๊กครับ ต่อไปข้างเนี่ยไว้ผมเลย
ไหนบ้างอะไรมา
จอดครับวันนี้ครับสงกรานต์วันที่สิบสาม โอ้เสียมาแล้วครับเสียใหญ่ใจดีครับ ไม่รู้จากไหนครับนี่ เสียใหญ่ครับนี่
ดีไว้ยูทูบเบอร์
โอ้ติดตามผลงานครับผม
สงกรานต์ประยุทธ์ไปยังบ่
บอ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 ผมทำงานครับ
ลูกเมียเอาอะไรใช้
เออหยุดลูกเมียไว้ใช้อะเสียเริ่มบอก แต่ขนาดทำงานยังจะโดนด่าแล้วครับนี่
ทำงานยังโดนด่า
ไปทำงานไม่รู้ไปถึงไหนครับถึงนรกถึงสวรรค์นั่นแหละ
ไผด่าเฮ็ดงานไผด่า
เมียดับปะเมียเลย
อืม
บอกบางทีเจ้าที
<laughs>
มานำกัน
อืม มาจากไหนครับเสียตังค์นี่ไปดูนันทวันมาบ่
ตั้ง
เสียเริ่มจัดการคนเดียวเลยครับนี่ ผมถ่ายคลิปอยู่มีเวลาว่างช่วยครับ
ถ่ายคลิปไม่มีเวลาว่างช่วย
อืม เวลาว่างแล้วสีซอยกับบ่ให้ซอยมาถ่ายคลิป
บ่
เออบ่ซอยแล้ว
แม่นบ่ ฮะ
สีซอยมึงมาถ่ายคลิปไว้ป่ะสำคัญได้กับว่า ใส่หาโลรอยเดียว
เออให้สมมุติเบิ่งมึงเอาเฮ็ดงานได้บ่
เดี๋ยวก่อน ฟังคุณอยู่ในกระเป๋า โอ้เลี้ยงได้เงาเจ้า
เออ
หึ
ไม่รอก่อนนี่
เลี้ยงมันจ่ายค่าใดหรอ
แต่ใครนะ
เดี๋ยวได้จูศูนย์
ฮะ ทองพูนอยู่ในกระเป๋าหนึ่ง
ตัวสู้นี่นะ ตัวสู้นี่นะ
ศูนย์เคยมันกระโดดแต่เป๊ะ
อ๋อ
ทางเล็กแต่เป๊ะนะศูนย์ยัง
อืม
น่าจะเกี่ยวเอ๊ะ
ยัง
น่าจะอยู่ละ
ฮะ
น่าจะอยู่ละ
นะเดินนะเอาทวนะเดิน
ขนาดนั้นเนาะ หมดมันเดือด ฮะ
โอ้ยที่คำคู่นี่ ใจที่คำคู่มั้ง
ไม่มีของ มันพญายเซียนวาเนี่ยจอน ฮะ มันพญายเซียนเนี่ย
ส่งไปเวนนะ
ฮะ
ส่งไปเวนอยู่
ตกไปนะ
เวนเด้อ ตัวจะเปรงจ่ายที่คาใดครับน้อง
เงินเดือนออก เลี้ยงเรื่อง พากัน
วันนี้ว่าจะเช็ครถครับนี่
เอาหัวไว้แต่คิดโอ้มัน
ทางทางดักโอ้ให้นี่อยู่รถดักโอ้ให้นี่โทรอาจารย์ดัก
โมโมจะคิดเรื่องนี้
ดักโอ้ให้
นางน้องกันนะน้องนุน้องนุน้องฟัง
โอ้น้องรถดันฮีปีกลโชนหนึ่งตัวหน้าบ่
เออถ่ายรูปผู้สาวไว้เบิ่งเอามันขึ้นอื้อถ่ายมาตอนกูอยู่กับเมียอื้อดีตัวเราบอกท่าน
อืม เกือบแล้วก็ข้อขาดแล้วบ่กู
ใครบอกไทยส่งมาให้คอยนะ บอกเลยเด้อกบ
ไอ้ไทยเขานี่
นี่ ถ่ายคลิปให้คอยเฮ็ดงาน
ทำงานอย่างเดียวครับไม่ว่าวันหยุดไม่หยุดนี่ทำอย่างเดียว
สนใจสนลูกหายังนะครับ
ว่างตอนไหนทำตอนนั้นท่าน
ไปที่ก็ตายใจก็ไป
ทำยังโดนด่าโดนบอลครับ
อืม แห่งเธอแห่งเธอแห่งปาจี แห่งเธอแห่งปาจีนะ
ยิงยิงเห็ดยิงถึงดาครับ
อืม
งานมันสี่สิบเอ็ดบ่
โอ้ยเอามาชุดใหญ่เลย เอา ชุดใหญ่ชุดใหญ่
จะหน้าบ้านเจอนี่ไตรกี่ น้องชายเงา
หืม
จะเจอนี่ไตร
ฟัน บางเรื่องนี่
อืม
ทมบ่
อืม
อันนี้ตัวแนงมุดจึงมัวยุ่งคือป้านี่
เออเธอเธอไหนโซ่แทนเจอันเด็กเจอเออลังป่าทมดัดด่าจึงจ้าเจงมาเลย
เตเตจะได้หกล้อจะได้หกล้อรถปุ๊บกับเวท
อืม ระ
รถมาจากหน้าผม
ระ
อันนี้เลย
อืม
อันนี้ปุ๊บเสร็จ
อืม
อยู่แล้วโอ
เออ้ชุดดู
ย ก็ ปรึกลังเดิมรุย
เสียตังค์มาเคลียร์เงินให้จัดงานครับนี่ วันนี้น่าจะมีเลี้ยงฉลองใหญ่ครับ
เราจะไปฉลองปีใหม่ครับ
ปีใหม่ไทยครับในสงกรานต์ จดจัดที่ไหนเนาะวันนี้
ไปเงี้ยเด้อ ไปมีของดียัง เห็นใจผู้นอนเฝ้ารถนะ
แปดห้าเก้า เจ็ดหกสองหกสามสิบสาม ถือว่า สิบสาม
พอไม่ได้
นี่วันที่สิบ สิบสามถือว่า
นี่นะ
โอ้ยมันกระทึกตัวมันมันตาม เอาเอาตามเช็คเที่ยวเนาะ เจ้าเห็นงานเมื่อใดมันก็ไม่เที่ยวอยู่แล้ว
แม่นบ่
ไม่ได้ทำไรก็ทำนั่น แต่เป็นลำลีลำไรพวกนั้นดอก
ไปหาลำลีลำไรเรื่องอื่นดีวะ
นี่
ฮะ แบ่งดูแน่ด้วย มันขึ้น
จะไปเดือดเดือดเนี่ยกระจกไปเลย
ปิดหรือเปล่า
ปิดอะไร
โอ้ย
ให้ถ่ายคลิปเนาะถ่ายอย่างเดียวดิ มาเสียตังค์นะ
ไหน
ยังไม่จบขั้นตอนนี้ผมไม่เลิกถ่ายเลยผม
เออขึ้นไปทำไดทำได
เดี๋ยวจัดหนักขั้นนี้
เดี๋ยวนะครับถอดเสื้อใส่เลยครับ
ธรรมดาครับนี่
สามร้อย ถือว่า เอาตามนี่ตาม งานหนึ่ง เริ่มจะมียี่สิบเอ็ด ตามนี้ โอเคบ่เนี่ย
ก็แล้วแต่มึงตัวมึงขึ้นได้จังไดจังนั้นตัว
อ่ามันก็ต้องทำเบิ่งเพื่อของเจ้าของเฮาของพี่
เออ ถือบ่ถือกันบ่
แล้ว
เจ้าคิด
เดี๋ยวค่อยคิด ไปบ่ถึกเจ้าอีกเจ้าก็ยังทวงค่อยได้นะ
อืม หาบัญชีมาเคลียร์กันไทยกันเอ๊ะเจ้าของคิดไว้จะได้มือใดเฮ็ดงาน
มันสิยึดเอาแต่ของค่อยผู้เดียว
เออบ่ได้เด้
บ่ได้นะเผื่อเจ้าไป
อ่าลางคนบ่ได้เจ้าบ่ได้เช็คตัวเช็คตัว
บางเทื่อเออลืมเช็คตัวบ่ยังบ่ยังทวงค่อยได้ โอ้ยว่าสิว่าที่ไหนก็กล่องแพร่อยู่ข้างหน้าเว้ย
จัดไปครับเสียแล้วช่วงนี้
จัดยังเงือแตกซ่าจัดเอายังเองเนี่ย
ยังไม่ถึงเวลาพูดครับช่วงนี้
เอ้ยเด็กๆไปใส่เบิร์ด
อืม
เด็กๆคือบ่มี
ทำงานมาแล้วครับเนี่ย
แตกหรอก เสียงเอาเอ้ย
ไปคืน
เด็กอยู่ไส
ไปคืนไปจัดหนักมาครับนี่
จัดนะครับเจอซองดอกครับไม่เชื่อถามดูครับ
ทำงานนี่ไม่ธรรมดาครับนี่เอาทั้งคืน
ไปได้เอาทั้งคืน เอาทั้งคืนทีสูบสะทั้งคืน
เสร็จแล้วกำลังคั้นครับนี่คั้นเสร็จก็จบเรียบร้อยครับนี่พร้อมลองครับ
อืม
อืมงานถ้อยนี่ก็บ่เห็น
เดี๋ยว จัดหนักจริง
ถอยทางใด
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่
อยู่นี่ต่างหาก
บ่
อยู่สู้ต่างหากบ่ทันได้ จ่ายนะตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่เบิดทุกคนล่ะท่านนั้นนี่หรอก เพราะว่าบ่ทันได้เอาเงินเข้ามา มันอยู่ในสมุด อากบ อยู่นี่
ถ้อยมันแรงเลยบ่นี่
โอ้
เงา
ยานยังขนาดนั้นพูด
นี่ หางวะ
เออ
ถ้อย
ไปเบิ่งนันทวันก่อนเท่านี้
โอ้เป็นนั่นนั่นวันอีก
ก่อนก่อน
อืม
อ่า
ให้พักผ่อนแหน่มื้อนึง
ถอดผ้าอย่างไรพี่เลย
อื
งาน
ม
ยิงเห็ดยิงตึกดาเงินก็บ่มีเหลือในโต
อืม
โอ้ย เห็ดจังซี่ก็รวยตาย
เสียตังค์นี่เงินเต็มกระเป๋าครับนี่มานี่
โอ
ทั้งทอง้ทั้งแหวนครับนี่โอ้เต็มกระเป๋าเลยอันนี้นี่
ยเขา มีเงินหินเขานี่เอา
อืม อ่าครับใส่ถุงมาเต็มถุงอ่ะ
ปล่อยไปจ่ายค่า
ไม่ธรรมดา
อันนี้นะพูดไปตีเขาแปดหมื่นหา
ไผ
ของนั่นแหละ ของสบุญทรัพย์
อยู่ไส ไปตีไปเมื่อฮะ
อืม โกยไปตีแล้วแปดหมื่นหาเจบอก
เขาเอาตัวนั้นแล้ว
เขาไปทันเอาดอกจะคอยบอกว่า ท่านเจสิตกลงทมกับเจกับโทรโทรบอกสั่งในเด้อกันเอาตังค์มันบอกทมอย่างไรก็ ให้เพิ่นก็ให้เพิ่นไปให้ คุยกับเพิ่นอยู่
เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง
เอาเงินไปเคลียร์เพิ่นแล้ว
แล้ว
YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับสวัสดีครับ